ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 68 ลาวพัฒนาออก 851 679ครับเลขล่างก็ออก16เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็เสียดายพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 9 พี่น้องเอ้ย7 9มานำกันเต็มๆเลย ครับออก7 9พี่น้อง พอมันจับคู่ก็74 78 94 98พี่น้อง ครับเลขมานำกันเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ก็เลยหลุดไป นะครับ ก็ถือว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเลขนั่นพอเพิ่น ครับมื้อนี้ก็พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะงวดแรกของเดือนธันวาคมนะครับ วันจันทร์ที่ 1เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ลาวพัฒนา ครับ ครับบนล่างนะพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งลูด8 กับ 9นะครับ ครับ8 กับ 9ระวังมานำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ8998นะครับ ครับส่วนจับคู่เด่น ครับ18 19นะครับ98 99นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพอเน้นให้ที่1 18 99นะครับ ครับเหลือ19กับ98ได้พี่น้องเด้อ98 89ก็เอานำพี่น้องเลขบ่หลายหาง นะครับ ครับส่วนเลข3ตัวพี่น้อง9 1 8 8 899นะครับ ครับสองหางพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่1 ธันวาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูด8กับ9จับคู่เด่น18 19 98 99เนาะพี่น้องเนาะ เอารุ่นรัฐบาลไทยเฮาแล้วก็มารุ่นลาวต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับพ่อเพิ่นโทรมาบอก8กับ9 18 19 98 99 918 899เลข3ตัวพี่น้อง ครับพ่อดอนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม